โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมซีแรมลูตี้และเกมที่คุณกำลังรับชมคือ Starbound นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ของในตัวเราก็มีเยอะแล้วนะ bandage เออ bandage สักหกสิบกว่าอันนะครับแหมก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับเดี๋ยวเราเอากล่องวางกันแล้วกัน เอ้ยวางดิ วางไม่ได้อ๋อโอเค วันนี้รู้สึกมันของในตัวเราจะเยอะแล้วนะเนี่ยไอ้พวกผลไม้อะไรพวกเนี้ย ของยังชีพเยอะแยะแล้วก็มีแบนแล้วก็มี medikit นะครับซึ่ง เราไม่เรามองข้าม medikit ไปครับคือเราไม่ได้ใช้มันเลยนะ ซึ่งมันดีกว่าพวกนี้พวก bandage อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป เราจะเดินทางไปเรื่อย ไปที่เกาะ ไปที่ดาวเบต Beta Sector แล้วนะครับอ่า เดี๋ยวนะ ผมขอดูของค้าก่อน ซึ่งสาเหตุที่สาเหตุที่เราต้องไป Beta Sector นะเพื่อเพื่อเราจะที่ไปไปหาไอ้ Superior Brain นะมา ผมก็ไม่รู้ว่ามัน drop จากตัวอะไรบ้างนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปดูมาเลยนะ อันนี้ใช้ steel bar ซึ่ง steel bar ตอนนี้เรา มีกี่อันวะ ไม่มีแล้ว steel bar เราหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ชุดเกราะเราก็ยังมีชุดเกราะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราต้องไปหา copper นะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปหา copper ก่อนเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าใน Beta Sector มันจะมีแร่เยอะไหมนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก ไม่เปิดเซิร์ฟอยู่ป่ะอ๋อไม่ได้เปิด นะ อ่ะมึงจะไฟอ่ะ ซึ่งอีกอีกอีกตัวนึงที่ผมเล่นนะครับจะ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะไปดาวที่ดาวใหม่นะเป็นเป็นดาวที่สี่อ่ะไม่รู้ว่าผมมันชื่ออะไรนะ ผมผมจำชื่อไม่ได้ละจริงๆสวัสดีพี่ นี่ครับซึ่งเราถ้าเราเอา brain extractor ใส่มันนะครับ เนี่ยไอตัวนี้มันก็จะให้มาแต่ inferior brain นะครับซึ่ง inferior brain นะมันก็ไม่ให้เลยเลยครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยครับจริงๆผมไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมมาเก็บไปก่อนแล้วกันนะ อ๋อยิงไม่โดนโอเค ซึ่งผมคาดว่าไอเนี่ยมันตีแรงกว่าของ ทั่วๆไปนะครับคือมันตีแรงมากอะ ในสำหรับตอนนี้นะ ยิงเข้าไป พอยิงแล้วมันก็ อ๋อไอตัวนี้ไอ เดี๋ยวลองเอาเอ็นยิงใส่มันจิ๋ว อะไร มันก็แทนอาวุธได้อย่างหนึ่งนะครับมาก็ดีไป อันนี้คือบ้านที่เราเคยมาแล้วนะครับ มันมีความนี้เราเราเราก็อยู่ได้แล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเก็บของก่อน อันนี้สิ่งที่เราต้องหาก็คือหา copper นะ ข้างล่างมีเหล็กด้วย ครับ คือบางบางดาวนี่ก็จะมีแต่ copper นะครับบางดาวก็จะมีแต่ iron บางดาวก็จะมีผสมผสมกันนะครับ ดีพี่ ยิงแม่งเลย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตกใจมาก รู้สึกเหมือน bandage เราจะเยอะมากแล้วนะครับเยอะเยอะเกินความต้องการเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่า โอ้ใช้ภายภาคหน้าเผื่อตายนะ สวัสดีครับ อ๋อมาหาพี่เหรอ มาหาพี่เหรอ โอเค เดี๋ยวเรารอเลื่อนรถเยอะกว่านี้ก่อนนะเราเราแล้วเราค่อยใช้ bandage ชึบ ซึ่งตอนนั้นผมพยายามจะเป็น ที จี partner ของ ที จี เอ็น นะครับ ซึ่งผมไปดูกฎกติกาของการที่จะเป็นได้อะมันต้อง มียอด subscribe มากกว่าห้าร้อยคนนะครับอ่า ยิงแม่งเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เยอะจัง แล้วก็คนดูมากกว่าสองแสนนะครับแล้วก็คนดูต่อวันแล้วก็ต้องมากกว่าหนึ่งพันคนนะครับ ซึ่งโอ้คนดูตอนนี้ผมมาก ต่อวันก็ร้อยคนนะครับ ชิบโอ เฮ้ยตอนนี้เราไม่เห็นแม้แต่แล้วโอ้ชิต ชิตชิตชิต โอเคครับตรงนี้รู้สึกมัน เยอะไปไหมเนี่ยฮะ แผ่นไฟเบอร์แบบว่า โอ้ โอ้ยน้ำพิษอีกแล้วเหรอ น้ำพิษอีกแล้วเหรอ โอเคมีน้ำพิษแล้วล่ะเราลงมาลึกๆเนี่ย ต้องระวังเฮ้ยเฮ้ยเยสเค copper ครับอ่ะเจอแล้ว สักก้อนก็ยังดี พอลงมาลึกเรื่อยๆนะเราเราก็จะเริ่มเจอพวก gravel พวกทรายพวกนี้นะครับอ่า เดี๋ยวเราจะลงลงไปเรื่อยๆดูนะครับ โอ้โห โอ้มันยังพิษด้วย อ้ออ่ะไม่เป็นไรละ ซึ่งในนี้นะครับจะมีแร่เยอะมากนะ โอ้ โอ้น้ำพิษไหลหลาก ครับเราอุดไปก่อนดีกว่า มันมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย ชิบ เฮ้ยใกล้ตายแล้ว โอเค copper ก็ไม่เห็นวี่แววของ copper เลยนะครับ เฮ้ยจุ๊บอีพีอีกแล้ว อันนี้ก็คือข้อเสียของการที่เราขุดทรายในฐานนี้นะครับ แม่งหล่นมาเป็นแบบ โอ้โอ้ shit ยูสัมผัสได้ว่าตรงนั้นน่าจะเป็น copper อ่ะตัวอะไรร้องวะ ผมว่ามันจะเป็นพวกเรานะครับเนี่ยแต่ตาไม่แดงๆนะมันใช่เพื่อนมัน โอ้โหเพื่อนเพื่อน เฮ้ยซึ่งอันนี้ตีแล้วจะได้ตังค์นะครับเนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ ไม่เห็นผมไหมครับมันมันรูปร่างคล้ายๆบ้านอะตรงนั้นอะ บรรยากาศอย่างนี้มัน ดู อ้าวผมผมอ๋อมันมีทองตรงนั้นอะ เดี๋ยวรู้สึกว่าตรงนี้มัน โอ้โห พลังงาน อ่า โอเคเราเราเจอแหล่งแล้วครับ ตรงนี้ขุดโคตรยากเลยอะ โอเคซึ่งคราวที่แล้วนะผมผมเคยลงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับอีกรหัสหนึ่งอะอีกอีกตัวหนึ่งอะ ทีนี้ลงมาเอ่อที่ขุด copper มันเหลือมาครึ่งหนึ่งมั้ง ที่ผมลงมาแร่มันเยอะมากอะแบบผมขุดจนมันหมดอะพังเลยอะแล้วทีนี้มันขึ้นไม่ได้อะเออคือแบบทางตันอะ แล้วขุดแล้วขุดไปต่อไม่ได้เงี้ย ทีนี้ผมมีวิธีโกงๆวิธีหนึ่งก็คือออกออกจากเกมนะครับแล้วก็เข้าใหม่นะ คือหมายความว่าออกจากเกม ให้ออก save and quit นะครับกด save and quit แล้วก็เข้าไปในใหม่นะมันจะไปเกิดบนยานนะอันนั้นก็คือสูตรโกงเวลาเราลงถ้ำนะเหมือน Terraria เงี้ยเราเข้าเซิร์ฟไปเนี่ยเราลงถ้ำลึกๆออกแล้วเข้าใหม่นะมันก็จะไปเกิดจุดเกิดเรานะ เป็นอะไรที่โคตรโกงนะ ไปลืมดูเลือดตัวเอง โอ้ copper ได้มาเยอะแล้วครับแม่ โอ้ตังค์ผมมีแปดร้อยตอนไหนไม่รู้นะครับ อ๋อติดติดติด ซับไปด้วย ชิบ เฮ้ยตอนนี้มี copper ตรงไหนเราขุดไปหมดแล้วครับ แต่สิ่งที่เราต้องการต่อไปหลังจากที่เราขุด copper เสร็จนะครับก็คือเราใช้เหล็กนะครับ เพราะเอ้ยเพราะว่าเหล็กเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิคือทุกอย่างสำคัญหมดนะครับ เราเราก็ต้องขุดไปหมดนะเห็นเลยเราก็ต้องขุดไปหมดนะครับ ซึ่งไอ้พวกที่มันโดดๆอยู่เนี่ยโคตรสำคัญเลยครับเนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นโคมไฟเนี่ยคือตีแล้วมันได้ตังค์นะ อันนั้นคือข้อดีของมันเลยทีเดียว นะเห็นไหมตีบ้างก็ได้ตังค์ตีนี่ก็ได้ตังค์ตีอะไรก็ได้ตังค์ครับตอนนี้ เอ้า เอ้าผมผมเอาผมตีมันแล้วนะ เจ๊เจ๊เจ๊ แม่งโดดลงมาแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ยโอ้ตายแล้ว โอ้ชิต เอาตัวอะไรแม่งตีวะโอ้โห ตัวอะไรตีวะแม่งเจ็บที่หายเมื่อกี้ อืม โอเคเราเจอแร่เพียบ อ๋อเฮ้ย ผมไม่อยากขุดไปเก้ามันเสียเวลานะ ตามจริงขุดในน้ำมันน่าจะขุดช้านะครับแต่มันขุดก็ขุดเท่าเดิมนะผมก็ไม่เข้าใจเกมนี้เหมือนกัน มันรู้สึกเหมือนพื้นหลังมันเป็นแปลกๆวะมันเป็น มันเป็น มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค เราลงมาลึกแล้วเราเจออะไรนะครับโอ้เจอ silver ด้วย โอ้ตังค์ผมเป็นพันแล้วครับเยี่ยม โอเค ความจริงผมผมต้องการความสว่างนะแต่ผมต้องการตังค์มากกว่าความสว่างนะครับ มาจากไหนเนี่ย สับแม่ง ไม่แต่ในน้ำไม่แต่ในน้ำนะครับเฮ้ยรู้สึกตอนนี้เราหิวมากเดี๋ยว เฮ้ยเราหิวมันกินอะไรดีวะเบอร์เกอร์ป่ะ โอ้กินทีอิ่มเลยเย็ดเคเยี่ยม ที่นี่ไหนเนี่ย ชึบ อ้าว ทางตันอีก โอเค รู้สึกว่าเราจะลงมาลึกเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมกลับขึ้นไปกันนะ โอเคครับ กลับมาแล้วนะ แป๊บเดียวกลับมาได้เลย เอาเข้าเกมใหม่นะครับ อ่า โอเค เราได้ copper มา เยอะละนะ สิบห้าก้อนก็ วันนี้เรามีแร่ยี่สิบห้าก้อนก็พอดีนะครับ โอเค ตอนนี้เรารอก่อน เราไปสักสิบก้อนก่อนก็ได้ อ่ะ โอเค เราจะได้ craft ชุดเกราะแล้ว เย้ ชุดเกราะอยู่ไหนจ๊ะ โอเค เราจะ craft ชุดเกราะ อ่า แล้วก็ครับ ต่อไปเราก็จะ craft ไอ้นี่ครับ ชุดเกราะ ซึ่งใช้ iron สามสิบห้าก้อนนะ เป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ โคตรเยอะอะ ตอนนี้เราใส่ดีกัน นะ อืม พุงใหญ่วะ มึงยืดพุงออกมาทำไมวะ ชุดอะไรวะเนี่ย นะ แล้วก็แร่พอยังรวดเร็ว โอเค ต่อไปเราก็จะคราฟไอชุดก่อน เอ้ย เหล็ก เออ อ่ะ เอามาครึ่งหนึ่ง ผมถอดชุดนี้ออกมาก่อนแล้วกัน โอเค เป็นไงครับ มาเทแล้วเว้ย เทแล้วเว้ย อัปเกรดแล้วต่อไป ต่อไปคือชุดอะไรครับเนี่ย ต่อไปเราต้อง craft ชุด silver นะครับ นั่นหน้ากากมึงไม่ให้เลย ชุดแบบเป็นชุด ชุดกากมากอะ เออ เอาตรงๆ เราต้องใช้ silver ยี่สิบอันนะ เดี๋ยวเรา craft ชุดเกราะก่อนดีกว่า นะ เรามี silver พอดี พออยู่นะ พอ พออยู่พอกินนะ โอเค เดี๋ยวเรา craft ชุดเกราะ แล้วก็ craft รองเท้าไปก่อนนะ เพราะว่าหน้ากากแม่งไม่ให้เลย โอเค อ้าว ผมรู้สึกเหมือนว่าเรา ค้าไปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยวะ อ้าวแล้วชุด silver ผมอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อ๋อชุด silver อยู่นี่ โอเคครับ แล้วเราก็เอาอันนี้มาชุดใส่ได้ เพราะว่ามันเท่ดีนะ อันนี้มัน มัน มัน มันไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวครับ เราใส่นี่กันนะ ชุดต่อไปที่เราจะ craft นะครับ รู้สึกเหมือน silver ไม่ใช้ silver แล้วทีนี้ silver กูก็หมดนะครับ อ่า อันนี้เกาะยี่สิบห้า ส่วนอันนี้ใช้ คือมันให้แตกต่างกันนะครับ อ่า คือไอ้นี่ชุดนี้น่าจะเยอะกว่านะ สเกลต้องใช้หมวก silver steel bar นะครับ ซึ่ง steel bar นี่แหละจุดสำคัญเลย steel bar นะ ผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะเหลือไหมนะ โคมีเก้าสิบเอ็ดอันตอนไหนวะ นะ โอเคครับเหล็กอยู่นี่เก้าอันมา เราจะมาเริ่ม craft กันเลย ครับสิ่งที่เราจะ craft ก็คือนะครับ เราจะ craft ชุด scout นั่นเอง เอาอะไรที่สุดดี ผมมาเอานี่แหละนะสำคัญสุดละต้องใช้ สกอต silver แล้วก็ steel bar สามสิบห้าอันนะครับ ซึ่งตอนนี้เหล็กเรามีทั้งหมด สี่สิบห้า ก้อนนะครับมา เดี๋ยวเรา craft steel bar ก่อน โอเคครับ steel โอเคครับกดไปเรื่อยๆปลอดภัยกว่านะครับ โอเคสามสิบห้าอ่ะโอเค แล้วก็ craft ชุดเกราะ ออกมา อ้าวไม่ craft ไม่ได้วะ ตังค์ไม่พอ ไอ้ห่าน อันนี้คือใช้ชุดเกราะไม่ใช่ อันนี้คนละอัน มา craft ได้แต่รองเท้าเหรอเนี่ยเออ ไม่เป็นไรครับงั้นเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาตังค์มาก่อนนะ ชุดนี้มันเท่ใส่ไปก่อนแล้วกัน นะ รู้สึกเหมือนตอนนี้แม่งลกๆยังไม่รู้อ่ะ โอเคนะ กูจะพูดนะทำไมเนี่ย เฮ้ยมันใครโทรมาไม่รู้ โอเค เมื่อกี้เพื่อนโทรมาแล้วมันเกิดอาการ has stop working นะฮะ ก็เลยต้องเข้าเกมใหม่อะไรเงี้ย โอเค ของก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ดีที่เกมนี้มัน save ตลอดนะ ของก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ไม่เป็นไรนะครับ ปัญหาก็คือเราต้องไปเราต้องไปเผาแร่ใหม่นั่นเอง โอเค ยังรู้สึกเหมือน steel bar มันสลับกับเหล็กป่ะวะ อ๋อ อันนี้ silver อันนี้ iron โอเค ก็เกมนี้ก็ยังมีปัญหาคือ has stop working อยู่นะ ก็ไม่เป็นไรครับ นะ artificial artificial bane นะครับ เราเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะ โอ้ย ไอ้ทอง ทำไมเจ้ามาอยู่นี่เนี่ยทอง โอ้ ตอนนี้ทองเรามีสิบห้าแล้วนะครับ อ่ะ ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดาวใหม่ดูแล้วกัน แถวนี้มี desert ไหมเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว desert โอเค เดี๋ยวเราไปดาว desert แล้วกันนะ ไปเลย โอเคเราก็ต้องขอขอบคุณ ละผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับ เกมเซลไทยแลนด์นะ ที่สนับสนุนเกม ดีๆ เกมแท้ราคาถูกนะครับ ใครสนใจก็ นะ เข้าไป Facebook ปั๊บ search กับเกมเซลไทยแลนด์นะครับ อยากอยากเข้ากลุ่มก็ไปขอพี่เขานะ พี่เฟซพี่แกชื่ออะไรสักอย่างนะ ลองไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาชื่อ เดี๋ยวผมเอาโปรไฟล์พี่แกไปให้กันแล้วกันนะ โอเคตอนนี้นอนพักก่อน โอ้ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเราก็เริ่มเมฟขึ้นแล้วนะครับในในระดับหนึ่งนะ เนี่ยแต่ทำไมอาวุธแม่งศูนย์วะอ๋อเรานอนอยู่ในเต็นท์ทุกอย่างในเอาในอาวุธอาวุธจะกลายเป็นศูนย์นะครับอ่ะ ก็เต็มสิวะเต็มสิวะเต็มเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เรามีแค่ยี่สิบห้านะ โอเค วันนี้ quest ไหนไม่มีเลยนะครับ quest ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในตัวเราก็คือหน้ากากนะครับ มันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกแต่ว่าคือมันเท่ดีนะ เออ เชี่ย อะไรวะ อ๋อ plant fiber อ้าว เยี่ยมเลยครับกดเป็น plant fiber เลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินทางขวาดีกว่านะครับ โว้ shit ข้อดีของ desert นะครับถึงแร่มันจะเยอะก็จริงนะครับ แร่เยอะแล้วก็ขุดง่ายเลยนะเพราะว่ามันเป็นทรายไม่ก็ดินนะครับ ไม่เหมือนเกาะพวกเกาะอื่นนะมันจะเป็นพวกหินอะไรเงี้ยมันก็เลยขุดยากหน่อย โอ้ shit กระต่ายหน้ามันก็ดีหน้ามันก็ดีมันทำงี้ เอาไอ้นี่ทำแต่ไม่ทำอะไรแต่ไอ้นั่นมันตี What ที่ผมสังเกตก็คือทุกตัวไม่น่าโปเกมอนมาก อ่ะ อันนี้คือเป็นมิตรเรานะครับเราจะจำไปว่ามันเป็นมิตรกับเรานะครับ โอเคตอนนี้เราขุดเหล็กไปกัน ตอนนี้เหล็กมากครับตอนนี้ อ่ะ ดูซิมันไม่มีกล่องอะไรเลยเนี่ยมีกล่องไหมฮัลโหล อันนี้เราลงมาหาตังค์นะครับอ่ะ ต้องใช้ตั้งพันสองนะครับอ๋อนางไม่เป็นมิตรเลยเนี่ยอืม โอ้โอ้โอ้เนี่ยครับอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับแล้วก็ข้อดีในตัวโอ้ย แม่งทับถม ช่างเถอะ ชึบนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ Bit Extractor กับไอ้กระต่ายนี่ดูนะครับ ก็ได้ Inferior Beam เหมือนเดิมครับ กระโดดไปดิจิตอลเลยนะมึง อ๋อมันมันอ๋อ อ๋อมันมันเอ้า ก็ที่แล้วก็มันกระโดดตีเราไม่ใช่เหรอครับที่แล้วนั่นไง ที่แรกไม่ตีกูว่าฮะมึงนึกเป็นมีกับกูตายไหม เดี๋ยวกิ้งก่าเลยตาย ยิง ยิงเอา ยิงเรียบร้อย มันก็มีแต่ inferior base ให้เราตลอดนะ อืมเอาตังค์ไปด้วย เอฟเฟกต์เกมนี้นะเพลงนี้เพลงพอดีนะ โชว์ โอเคครับ แล้วตัวนี้มันเป็นงี้วะ โจ อืม โอเค อันนี้เรามีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเราต้องใช้เยอะโอ้ยทองล่างเหล็กตรงนี้อีก เฟสเฟ่ เฮียบ้าเจ้าทอง โอเคครับทองสักก้อนเราก็ต้องเราต้องเราก็ต้องเก็บนะครับ โอเคตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนว่า โอเคก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะสวัสดีครับ